ดีค่ะน้องๆทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะคะ วันนี้พี่จิ๊บ เอช อาร์ จะมาสอนเรื่องของการลงเวลาที่เป็นลักษณะเวลาที่เราไปบ้านลูกค้าไปวัดหน้างานหรือไปทำงานนอกสถานที่ตามที่เซลล์หรือหัวหน้าหน่วยสอสอเอ่อสั่งเราอะนะคะ โอเค ไปที่ไหน เว็บเรื่องของเออไม่ใช่เว็บ เบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์ที่ใช้สำหรับการลงเวลาออนไลน์ ขอโทษค่ะ แก้วน้ำหก สำหรับการลงเวลาออนไลน์ สามารถทำได้ผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้น ลงเวลาต้องลงเวลาผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้น แต่วันนี้ค่ะ พี่สอนพี่ใช้ พี ซี ในการสอน เพราะว่าโทรศัพท์มือถือถ่ายจากโทรศัพท์มือถือบางทีอ่ะมันยาก แต่ว่าทริคง่ายๆ ซึ่งจริงๆพี่ว่าน้องๆหลายๆคนนะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นหมดละ แต่พี่จะมาย้ำสำหรับน้องๆบางคนที่เข้ามาใหม่หรือทำยังไม่เป็นนะคะ อ่ะโอเค เสร็จแล้วนะคะ พอมาเสร็จเราก็ล็อกอินเข้าไปค่ะ ตาม password ตาม user แล้วก็ password เรา โอเค เข้ามาเสร็จปุ๊บ มาดูที่เมนูนี้นะคะ มาเมนูเดียวกันกับการลงเวลาทำงานปกติ แต่เรามาใช้ตรงนี้ค่ะ มาคลิกที่เช็คอินวงเล็บพิกัดบวกถ่ายรูป พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ อันนี้นะคะ ให้น้องๆจำไว้เสมอว่าไม่สามารถทำล่วงหน้าหรือย้อนหลังได้ คือมันเป็นเรื่องของ เอ่อ อะไรอะ เขาเรียกอะไรอะ พี่พูดภาษา reality อะ มันเป็นความข้อเท็จจริง เออ มันเป็น real time มันเป็นความจริงก็คือออกไปวันไหน ออกไปเวลาไหน มันจะจับกับเวลาโลกอะนะคะ มันจะลิงก์กับ จี พี เอส เพราะฉะนั้นอย่างวันเนี้ยวันที่สิบสอง วันที่ สิบสอง มีนา พี่ลงเวลาทำงานที่นี่ น้องคนนี้ค่ะ น้องจารุวรรณลงเวลาทำงานที่นี่ วันที่ สิบสอง เลือกสถานะก็คืออะไรล่ะ ทำงานนอกสถานที่ จะใส่ว่าวัดหน้างานบ้านลูกค้า ลูกค้าชื่อ อ๋อ ลูกค้าแถวไหน แถว เอ่อ หมู่บ้าน เอ่อ แสนสิริ ชื่อคุณจิ๊บ อ๋อ สมมตินะคะ ลูกค้าชื่อคุณจิ๊บ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สอง อ่ะ โอเค เสร็จ ปุ๊บ คลิก ลงเวลา เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ลิงก์กับ จี พี เอส แล้วเรารอจนกว่าไอ้ตกลงเนี่ยมันจะขึ้น พอไอ้ตกลงมันขึ้นเสร็จปุ๊บ เราก็คลิกตกลง คือตอนนี้มันลิงก์อยู่อะค่ะว่าอยู่แถวไหน ตอนนี้พี่จิ๊บ เอช อาร์ อยู่ที่ออฟฟิศอะค่ะ มันก็จะขึ้นเห็นไหมคะ บรมราชชนนี ตัวนี้ก็คือเฟกไม่ได้นะคะ พอเราเลื่อนไปที่อื่น พอเราตกลงเสร็จปุ๊บ มันก็จะวิ่งกลับมาที่เดิมค่ะ เนี่ยลองดูนะคะ พี่คลิกตกลงไหม มันก็จะวิ่งกลับมาที่เดิม อ่า มันก็มาหน้าจอแบบนี้ พอมาหน้าจอแบบนี้เสร็จปุ๊บอะค่ะ เราอะคลิกเครื่องหมายโทร เอ้ย คลิกรูปโทรศัพท์ตรงนี้ค่ะ ในโทรศัพท์มือถือนะคะ เราคลิกตรงนี้เลย คลิกไปปุ๊บ มันจะให้เราอะถ่ายรูป แต่เผอิญว่าพี่อะใช้สอนน้องๆอะค่ะ เพราะถ้าถ่ายจากโทรศัพท์พี่กลัวไม่ชัด มันจะคลิกว่าถ่ายรูป ถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือมันจะให้เราถ่ายรูป เลือกถ่ายรูปหรือเลือกรูปภาพในแกลเลอรี่ ในกรณีของพี่ตอนนี้พี่เลือกรูปภาพในแกลเลอรี่ก่อน สมมติว่าอันนี้เป็นบ้านลูกค้านะคะ เป็นรูปบ้านลูกค้าที่เราถ่ายไว้ ก็คลิก Open เสร็จปุ๊บ พอได้อย่างนี้ หรือถ้าใครไม่เลือกรูปจากแกลเลอรี่ เลือกถ่ายรูปเซลฟี่ ก็เซลฟี่ให้เห็นหน้าเรา ให้เห็นบ้านลูกค้า หรือตามที่หัวหน้าหน่วยเขาอะกำหนด อันเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยค่ะ ฝ่ายบุคคลจะเก็บไว้ reference หรือตอนไว้ ไว้ดูตอนที่ขอเงินค่าน้ำมันนะคะ หรือค่าเดินทาง เวลาไปวัดหน้างานลูกค้าที่น้องๆขอมาในแต่ละเดือนนะคะ ฝ่ายบุคคลเขาจะดูข้อมูลตรงเนี้ยอิงกัน เพราะงั้นก็ถ่ายแล้วเขาจะมีพิกัด เขาจะเช็ควันที่ว่าวันนั้นน่ะไปจริงหรือเปล่า ค่าน้ำมันที่เบิกออกมาตรงวันหรือเปล่า เติมน้ำมันนะคะ นอกเรื่องนิดนึง เติมให้ตรงวันนะ ไม่ใช่แบบไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมาเติมน้ำมันวันนี้ อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะงั้นพยายามเติมให้มันตรงวัน หรือถ้าแบบโอ้วันที่ไปแบบเต็มอะค่ะ คือแบบน้ำมันเต็มถังไม่สามารถเติมได้แล้ว ก็พรุ่งนี้ก็ไปเติมอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ไม่ควรเว้นไว้เป็นเดือน บางคนนะคะ ส่งมาเบิกพี่ผ่านไปแล้วแบบเติมเมื่อ ยี่สิบ วันที่แล้ว คือไปเมื่อ ยี่สิบ วันที่แล้ว แต่เพิ่งมาเติมน้ำมันวันนี้อย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยในความเป็นจริง โอ้โห แบบรถแบบเติมครั้งหนึ่งขับ ยี่สิบ วัน มัน มันก็ฟังไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่มีน้องๆบางคนบอกว่า อ๋อ หนูอะเติมก็จริงอยู่เมื่อ ยี่สิบ วันที่แล้วหนูไปแต่หนูไม่ได้เติม แต่หนูไปขับแค่ไปวันเดียวแล้วหนูมาจอด ตอนหนูไปหนูไปรถยนต์ แต่ตอนที่หนูไปทำงานปกติอะค่ะ หนูไม่ได้ขับรถยนต์ หนูขับมอเตอร์ไซค์ เพราะงั้นหนูไปตั้งแต่ ยี่สิบ วันที่แล้ว หนูเพิ่งมาเติมเมื่อ ยี่สิบ วันนี้ เพราะหนูเพิ่งเอารถมาใช้ น้ำมันมันเพิ่งหมด คือพอพูดแบบนี้พี่ก็ไปไม่เป็นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะ อันนั้นก็ถือว่าเหตุผลความจำเป็น สมัยก่อนเราไม่รู้ เรายังไม่ได้คุยกัน แต่ณวันนี้อะค่ะ ก็คือเติมให้มันตรงวันนะ ก็คือถ้าแบบ เออ เต็มมากไม่สามารถเติมได้อีก ก็พรุ่งนี้เติมส่วนที่มันลดหายไปก็ได้ สมมุติเติมเต็มถัง ขับไปใช้ประมาณสัก สองร้อย อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็มาเติม สองร้อย เพิ่มไป หรือไปตอนเช้ากลับมาตอนเย็นก็แวะเติมให้พี่หน่อย เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เอาใบเสร็จตัวเนี้ยค่ะ ไปเคลมกับสรรพากรน่ะ สรรพากรเขาไม่จ่ายเรา มันเบิกคืนค่าใช้จ่ายของบริษัทอะไม่ได้ โอเค อันนี้พี่นอกเรื่องนิดนึงนะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ พอมากดที่บันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บ อ่ะ มันก็จะโชว์ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย อันเนี้ยเราเช็คอินทำงานนอกสถานที่เห็นไหมคะ มันก็รอหัวหน้ามาอนุมัติ จืดๆๆทำงานนอกบ้านลูกค้าชื่อคุณชื่อออกมา อันนี้พี่เช็คอินสองรอบนะ อันเดิมพี่ทำไปแล้วคลิปวิดีโอพี่ใช้ไม่ได้ มันก็เลยเป็นสองรอบ ไม่ต้องสงสัย อันเนี้ย โอเค อันนี้ถือว่าเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใช้กรณีเดียวนะ พี่ย้ำกรณีไปวัดบ้านไปวัดพื้นที่หน้างานบ้านลูกค้า หรือไปทำงานนอกสถานที่ที่หัวหน้าหน่วยเขามอบหมายให้ไป แล้วก็ถ่ายรูป report มา ซึ่ง เอช อาร์ เขาจะใช้ประกอบกับการเบิกค่าเดินทางของน้องๆ พี ซี นะคะ โอเค ทำแบบนี้สำหรับ อี พี นี้ค่ะ อี พี ที่สาม เรื่องของการลงเวลาเช็คอินทำแค่นี้ การลงเวลาเช็คอินใช้กรณีเดียวก็คือกรณีออกนอกพื้นที่ปกติ ไปวัดพื้นที่หน้าบ้านลูกค้า หรือไปทำงานนอกสถานที่ ส่วนการลงเวลาปกติก็ลงตาม อี พี สอง ที่พี่ให้ดู พี่ถ่ายวิดีโอส่งให้ดูเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปพี่จะสอนเรื่องของการขอ โอ ที นะคะ สวัสดีค่ะ